One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC แล้วก็เพื่อนเพื่อนนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ มาเจอกันที่หมายทุ่งนานะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับเสียดายมากได้ปลาช่อนตัวเล็กๆมาตัวนึงครับ ลองเมื่อกี้ลองตีไปที่ทุ่งนาดู ในแปลงตรงนี้นะครับ ตรงร่องล้อรถ บอกว่ามากัดนะครับหนึ่งตัว ใส่ปลาเค็มนะครับ โอเคครับ มาดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีตัวกัดอีกหรือเปล่านะครับสุดยอดมากครับ มีไม่มีเดี๋ยวก็รู้ ปลาอะไรขยับออกมา โอ้โหโดนแล้วครับ ปลาช่อนนะครับขยับ ครับไส้ปลาเค็มนะครับไส้ปลาเค็ม นิ่งๆครับช่อนไส้ปลาเค็มนะครับ ตีผ่านปุ๊บขยับ ก็ขยับซ้ำไม้ที่สองนะครับ โดนเลยไซส์กำลังดีนะครับ อุ้ยอ้วนมาก กับทราย กบทรายอะไรทรายป๊อปนะครับ โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ครับวันนี้น้ำ กำลังดีนะครับ บริเวณนี้ลมก็นิ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองตีไปเรื่อยๆนะครับ แปลงข้าวในแปลงข้าวในนาเนี่ยสวยมาก คือข้าวเนี่ยไม่แน่นจนเกินไปนะครับเหมาะที่ปลาจะอยู่ น้ำก็กำลังดี โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อ โอเคครับมาลองดู แนวล้อรถตรงนี้นะครับ สวยมากเผื่อมีตัวแอบ ไม่ตรงเป้า ไม่เห็นมีตัวขยับ โอ้โหเสียดายมากนะครับมุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ไซส์สวยนะครับช่อน โอ้โห ไซส์สวยมากนะครับ มุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับเมื่อกี้ โอ้เสียดาย ช่อนไซส์ ประมาณสัก7 ขีด 8 ขีดได้นะครับ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ประมาณสัก7 ขีดได้ คงจะตีไม่เห็นนะครับตรงมุมกล้องเมื่อกี้ มุมกล้องขยับมาด้านนี้ได้ เปลี่ยนเป็นกบสามเหลี่ยมนะครับตีปุ๊บก็โดนเลยไม้เดียวเลย โอ้เสียดาย ตรงมุมนาพอดีนะคันนาพอดีเลยนะครับ ไซส์สวย ไม่ได้เห็นจังหวะกัดก็ไม่เป็นไรนะครับได้ตัวโอเคครับสุดยอดครับตีต่อ โอ้ ช่อนนะครับ มุมกล้องมองไม่เห็นแน่นะครับจุดนี้ ช่อนไส้ปลาเค็มนะครับเล็กๆตีไปตรงช่องล้อรถนะครับเมื่อกี้ จังหวะแรกตีไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ไม่มีตัวออกมากัดนะครับ ตีซ้ำดูอีกทีนะ มีตัวออกมากัดเฉย ไซปลาเค็ม ลมนิ่งๆอย่างนี้นะครับปลามจะกัดดีมาก ไม่ถึงกับนิ่งเยอะไม่ถึงกับนิ่งมากนะครับ แต่ว่าก็ปลากัดดีช่วงตอนเย็นๆครับในแปลงนานะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ มีกัดเบาๆอยู่ตัว จุ๊บเบาๆครับ น่าจะได้สวยนะ โอ้โหโดนแล้วครับ โดนเลยครับโดน ยุบเบาๆมากครับ อย่าหลุดนะพี่น้องใช้สวยๆอย่างนี้ ใช้สวยนะครับ โอ้โหอ้วนตับเลยนะครับ ช่อนใช้สวยมาก อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด ครับใช้สวยมากนะครับ ตีไปครั้งนึงเมื่อกี้กัด ยุบเบาๆ มันเคี้ยวมันเคี้ยว โอ้ยอ้วนตุ๊บเลยนะครับ โอเค ครับช่อนไซส์สักครึ่งกิโลน่าจะได้นะครับ อ้วนมาก โดนตรงมุมแก้มพอดีเลยนะครับเต็มๆเลย ช่อนไซส์ครึ่งกิโลนะครับ กับกบสามเหลี่ยมนะครับบิ๊กบัง ได้สวยมากครับ ถ้าได้ไซส์นี้ประมาณสัก 4-5 ตัวนี่อยู่เลยนะครับ โอเคนะครับ คิดว่ายังมีตัวอยู่ครับแต่ว่าลม ถ้าลมไม่แรงเนี่ย เวลาตีไปเนี่ย จังหวะ action ของเหยื่อนี่ทำให้ผิวน้ำการตบของผิวน้ำมันจะดีกว่านะครับ ได้ไซส์สวยเลย ใส่ถุง เดี๋ยวลองตีดูต่อนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับที่มาตีหมายทุ่งนานะครับ ทุ่งนาน้ำท่วมนะครับ น้ำกำลังดีเลย แต่วันนี้ก็ได้มาทั้งหมด6แต้มนะครับ6แต้มก็ถือว่ากัดดีอยู่นะครับตอนที่ลงมาตีใหม่ๆลมยังไม่แรงนะครับพอตอนเย็นใกล้ๆจะค่ำเนี่ยลมแรงก็เลยตียากสักหน่อย นะครับถ้าลมไม่แรงก็คิดว่าโอเคนะครับสำหรับแต้มวันนี้นะครับ ทั้งหมด มี ไซส์ขนาดครึ่งกิโลนะครับ2ตัว และก็ ตัวเล็กๆอีก4ตัวนะครับ เอาไปทอดได้ <laughs> ตัวเล็กมาก ปลาหมานนะครับตอนแรกกะว่าจะปล่อยก็ ตายซะก่อน ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไปทำอาหารได้ กลับมาวันนี้ไม่ผิดหวังนะครับเมล ครับสำหรับนานาที่ชื่นชอบนะครับการตกปลาหรือว่าเพื่อนๆ FC ที่ติดตามอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในโอกาสต่อไป ครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับโชคดีครับ แสงอาทิตย์สวยมากครับ ใกล้ๆจะค่ำแล้ว ให้ดูบรรยากาศนะครับสวยมาก โอเคครับค่อยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ